เดี๋ยวเราจะมาลองฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ที่ลองฝั่งนี้เราไม่กัด เผื่อจะมีตัวแอบชายๆครับ อือหือตัวน้อย อืออือเอ้า นึกว่ากัดไปนึกว่ากัดไม่โดน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวล่วงครับ จับได้แล้วจับได้แล้ว สูสีเห็นไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมขอ ขยับกล้องก่อน นี่ครับนะ ตัวน้อยเดียวครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าว่ามันกัดว่ามันกัดโดนหรือไม่โดน ก็เลยปั่นสายลองเช็คดูว่าปั่นเรื่อยๆไปเรื่อยแต่มันก็ยังดูตึงมืออยู่ครับ ก็เลยลองวัดดูครับเป็นปลาช่อนน้อยครับ นะครับ กัดนิ้วหยดยางแก้คันครับ ตัวนี้ซ่อมซ่อมหลายรอบมาก ดูจากดูจาก ใบริ้วหลุดแล้วก็ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่แต่เนี่ย ตัวตัว body ตัว body ดีครับ ทนมากเลยครับ สาย พี อี ที่ใช้ก็เป็นของจินดามณีนะครับ เหนียวนุ่มลื่นตีไกล แต่ผมมาตีไม่ค่อยไกลหรอกครับ นี่ครับ เป็นปลาช่อนน้อยนะครับตัวเล็ก กัดแล้ววัดลอยขึ้นมาเลยครับ ฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ